ดูขวาอยู่ หน้าน็อก
ก็เล่นนะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อยู่ไหน
เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
ตาย โอ้โห
สวยละ ไปคิวเอาได้ สวย
หน้าผมน็อกหน้าผมน็อก
น้ำเจ็บหน้า
น็อกสอง
ได้อ่ะไม่ใช่ ถอยไงไม่ต้องมาเลยไง
อยู่ในบ้านอยู่ห้องเลย
ไม่ต้องวิ่งไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เป็นเหี้ย
ไปโดดไปโดดไปอยู่ไหน
โดดเลยโดดเลยเจ็บ
โอ้ยเสียดาย
น็อก
ซ้ายมีครับผม
ตรงเนี้ย
ขวามือตีกันน่ะขวามือตีกัน
ผมจะมาเล่นเขาเราไปตรงนี้
น็อกน็อกน็อกขวามือน็อก
ลงล่าง ต่ำอ่ะ หน้าพี่แหละ
ตาย
พี่รีบสองฝั่งของกันตลอดเลย
น็อกน็อกหน้าผมน็อก
แปดมีโอ
บ้านผมตัวนี้ข้างๆบ้าน
เหลือสาม
ไม่ปืนเลย อยู่บ้านผมเนี่ยตัวเดียว ปิดได้นะ
ไม่มีคน
เจอแล้ว ตัวไกลน็อก
ได้โอเลย
ใช่
ตรงกราฟโอ
ลองบ้านสามนะ
หน้าพี่เลย อยู่เนินต่ำ ตาย
ฝั่งตรงข้ามเจ็บมาก
ติดไฟมันติดไฟมันติดไฟมันติดไฟ น็อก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  เอามันไอที่
เอาหนึ่งพี่เอาพี่ก่อน
แล้วก็
สวยทำให้
ได้บ้านเลย
เฮ้ยโอ้โหข้างนอกตัวนึง เล่นนอกหน่อยอย่าเล่นในบ้านหมด
เจ็บเจ็บในบ้าน
มากเลย
ไปน็อกไหนวะ
ถ้าตีนนะ ไป
ดอมดอมดอมทิมกูนัง
เฮ้ย
น็อก แต่ไกลเลย
ทีมนะ
แตกแล้วแตกแล้ว โดนระเบิดแล้ว น็อก ไฟก่อนโดนรถชนอีก
ตรงสโมกเพื่อนเลย
ใจเย็นใจเย็น stop ใจเย็นเวน stop มันเป็น หัวปิดหัวปิดหัวปิดปิดเลย
ต้องปิดต้องปิดต้องปิดขับรถออกขับรถออก ตาย
ออกทางซ้ายมือซ้ายมือ
เห็นแล้ว
หน้ามึงตัวเดียวโว้
เอาสองแล้ว
ไอ้มีตัวไม่มีสองตัวได้โว้ หน้ามึงเลยตายแล้ว
เงียบก่อน
เอา โอ้โห เลย ขวา
ว่าเอา สวย
ตัวเดียว
สวยเหลือแค่นั้นเหลือแค่
ตัวเดียว มาดิ
น็อก
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยา
ป่าพี่
ฝั่ง
ข้างหลัง
คอนเทนเนอร์เจ็บมาก
อุ้ยโอ้โหเหี้ยหาไม่เจอว่ะ
คอนเทนเนอร์น็อก
เฮ้ยตอนนี้ เฮ้ยขี่รถเข้าไปในเมืองได้เนี่ย
เฮ้ยเงียบก่อน
สวย
ไอสัตว์ตัวเนียน
โหไม่มีคนอยู่ฝั่งนู้นแล้วไม่ตายหมดแล้วเนี่ย
น็อกหนึ่ง น็อกสอง หมด
เออเลย
ข้างล่างแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
หน้าผม
เจ็บน็อกเหลือตัวเดียว เอาปล่อยทิม อ้าวข้างหลังไม่มีคนเล่นเล่นหน้าหมด ซ้าย หลังเปิด โอ้ ยิงน็อกไปสองปั๊มยามชาร์จแค่ตัวเดียวเอง ให้มันวิ่งมาผ่านมาหน้าบ้านพี่ได้ไง ไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ไปซ้ายไปมักหนึ่งเราเคลียร์ซ้ายแล้วนี่
สายมานะ
ยิงพี่นัทเข้าขวา
หมดแล้ว
50
น็อกหนึ่ง
ขยับรถขยับรถ
เฮ้ย หน้าผมชิดมาก น็อกหนึ่ง
มันออกวะ
มันออกแล้ว
ไอ้หน้า
น็อกหนึ่ง
ไปลูกนะ
อันนี้
ไป
หน้าผม
ขวา
ตามพี่หน่อยคนนึง
ขวาน็อกขวาน็อกห้องน้ำ เอ้ย ไอสัตว์
ตายเลยปะ นี่กันเหรอ เฮ้ยอยู่นี่
น็อกน็อกน็อกต้นไม้น็อก ตายตายตายตัวนี้ตายเหลือตัวหนึ่ง
ตัวนึง มันมี
ก็คือตาย
เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
ขึ้นมาวะ
น็อกหนึ่ง
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
โอ้เจ็บมาก
มีระเบิดมีระเบิด
ขาดนัดเดียวขาดนัดเดียว
เออไอ้สัส ตายเลยเหรอ
ไม่ ชนไม่ชน
ดูไว้ดูไว้ กลับบ้านล่าง
จอดบ้านล่าง เอ้า
ทีมมีตรงนี้ บ้านสองชั้น ล่อ
น็อกหนึ่ง
โอเครอเลยรอเลยมันล่อ อะไรวะ